สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแป้งก็จะมาพูดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะคะ ทำไมน้องแป้งพูดภาษาไทยได้ ทำไมน้องแป้ง เอ่อ เรียนภาษาไทยที่ไหนหรอ อย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วภาษาที่น้องแป้งพูดประจำวันกับภาษาไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนเห็นต้นกล้วยไหมคะ ที่น้องแป้งพูดอยู่ตอนนี้คือจะเป็นต้นกล้วยคือภาษาไทยนะคะ อ่ะ ภาษาไทยใหญ่ก็คือต้นกล้วย อ่า น้ำเสียงจะต่างกันเพียงนิดเดียวเองนะคะ ซึ่งก็คือทำให้น้องแป้งเนี่ยได้ เอ่อ พูดภาษาไทยคล้ายๆเป็นภาษาไทยใหญ่ อาจจะแบบชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่เข้าใจกันได้นะคะ ซึ่งก็คืออย่างเช่น อ่า กล้วย ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยใหญ่ก็คือกล้วย กล้วย อ่ะ ทุกคนฟัง ฟังดีๆนะคะ กล้วยภาษาไทย กล้วยภาษาไทยใหญ่ คล้ายกันไหมคะ คล้ายมากๆนะคะ อย่างเช่นใบกล้วย ใบกล้วยคือภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่คือไหวกล้วย อ๋อ แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ ตะไคร้เป็นภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่ก็คือจักไคร้ ตะไคร้ จักไคร้ คล้ายกันมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นมะพร้าว อ้าว ต้นมะพร้าว เนี่ยค่ะ ต้นมะพร้าว อย่างเช่นยกตัวอย่างภาษาไทยนะ ต้นมะพร้าว ภาษาไทยใหญ่ก็คือ ต้นหมากเป้า มะพร้าว หมากเป้า คล้ายกันไหมคะทุกคน คล้ายมากนะคะ อย่างเช่น หนองน้ำ อ้าว หนองน้ำ ก็คือ หนองน้ำภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่ก็คือ หนองน้ำ หนองน้ำ ภาษาไทยใหญ่ หนองน้ำ คล้ายกันไหมคะทุกคน คล้ายนะ น้องแป้งว่านะคะ อย่างเช่น ประตู ประตูคือภาษาไทยใหญ่ เอ้ย ภาษาไทยนะคะ ประตูคือภาษาไทย และภาษาไทยใหญ่คือ พักตู ประตู พักตู คล้ายมากนะคะ น้อง น้องแป้งว่านะ เออ แล้วก็มีอะไรอีกอะ วันนี้น้องแป้งมายกตัวอย่างให้เพียงประมาณนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะ ก็น้องแป้งรู้สึกว่าถึงแม้ไม่ได้เรียนมาอย่างเนี้ย ก็สามารถพูดได้นะคะ อย่างเช่นเด็กๆในรุ่นปัจจุบันเนี่ยที่ยุคใหม่เด็กรุ่นใหม่ในตอนนี้เนี่ยเขาพูดแทบจะแบบแทบจะได้เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เกิดมาอย่างเงี้ย ถึงแม้เกิดใน ไทยใหญ่นะคะ เกิดมาแล้วคือแบบหัดพูด หัด หัดดูหนังสือที่มันเป็นตัวหนังสือไทยที่มันออกโทรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ดูตามทีวีอย่างเงี้ย เขาก็ดูตามแล้วก็ฟังเสียงไทยอย่างเงี้ย ก็คือคล้ายกัน ทำให้ได้ฟังแต่เด็กๆ ทำให้ได้ฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆ พอโตมาก็อย่างเงี้ยแหละครับ คนไทยใหญ่กับคนไทยก็น้องแป้งว่าผิวก็ค่อนข้างที่คล้ายกันอยู่นะคะ <laughs> อ่า ไม่ว่าจะเป็นสาวไทยใหญ่สาวไทยนะคะ บางคนก็คือแบบอาจจะแบบแทบจะแบบคล้ายๆกันเลย อย่างว่าเนาะพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็คือพี่น้องกันนะคะ ก็ อ่า วันนี้น้องแป้งมายกตัวอย่างให้แค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะ ถึงแม้น้องแป้งพูดอาจจะไม่ชัดเป็นบางคำก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันหน้าน้องแป้งจะมายกตัวอย่างเป็นอะไรอีก ไว้มาฟังกันนะคะ